สวัสดีครับผม นี่ฮะเข้าป่า ผมจะพามาดูนี่ที่เราต้องรู้นะ นี่คือหมามุ้ยครับ เอาพอดีครับเจอเด็กๆไปไหนกันมาลูก
ไป
ฮะ
เดิน
ไปเดินตรงไหนมาสวยไหม
ไปครับ
สวยครับใช่ไหมครับลูกอยู่ไกลไหมลูก
ไกลไกลอยู่ครับไกลครับ
อ๋อโอเคเลย โอ้ครับผมไปมาจากไสครับเนี่ยลูก
ปวดขาอยู่เหรอครับ มาจากหนองสลอครับ
น้องโซล่อโอเคครับ เด็กๆต้องมาทัศนศึกษา ครับ พาเด็กไปเที่ยวที่ไหนมาครับเนี่ย
เอ่อพาเด็กเที่ยวหลุมขุดค้นครับ
โทษนะผมผมทำ YouTube อยู่
ครับ
อ๋อครับผมครับผมพาเด็กไปหลุมที่สามใช่ไหมครับพี่
ไปทุกหลุมเลยครับ หลุมที่สามหลุมหนึ่งสุสานหอยแล้วก็หลุมสองครับ
อ๋อทุกหลุม อ๋อสุสานหอยอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับครับ ไปลูกเดิน น้องๆเข้ามาทัศนศึกษาครับใกล้จะปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้วใช่ไหมลูกยิงหน่อย
ค่ะ
โอเค ครับ สมัยเราก็ สมัยเราเป็นเด็กก็มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันนะครับ สมัยเราเป็นเด็กก็มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันแต่สมัยสมัยสมัยผมเนี่ย ก็เด็กต่างจังหวัดเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มัน น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่หรอก แต่ก็คือ ก็คือสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปแหละครับ อ่าใช่ใช่ อารมณ์ สิบสี่ครั้งกลับมามัน เหมือนสิบสี่ครั้งอีกนะฮะ <laughs> ครับ ก็ดีเด็กๆก็มีความสุข อนาคตของชาติครับ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลด้วย <laughs> ครับผมอุทยานแห่งชาติภูเวียง มันไม่ได้มี แค่ สถานที่ที่ให้มาดูไดโนเสาร์อย่างเดียวหรอกครับนะ มันจะมี สถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นะ เยอะแยะครับ นี่ นี่ก็น่าจะอีกทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่ง ก็น่าจะทำเองนะนี่นะ โอ้ไปไหนกันมาลูก
มาจากไหน
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอไหมไดโนเสาร์
เจอแต่กระดูก
<laughs> เอา เด็กมีความสุขครับผม ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ดูสิ่งที่พวกเขายังไม่เคยเห็นนะ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็น สิ่งที่เขาเห็นอยู่ทุกวันนะ แต่สำหรับเด็กบางคน ก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆนะเพราะเขาก็ไม่เคยเห็น เนาะ แม้กระทั่งผมนี่แหละ <laughs> โอเคครับผมประเทศไทยของเรายังมีที่สวยๆนะ ที่ต่างประเทศเขาไม่มีเหมือนเราอีกเยอะแยะนะครับนะ เชิญชวนครับท่องเที่ยวไทย นะโรคร้ายผ่านไปแล้วก็ น่าจะมีอะไรดีเข้ามาอีกเยอะแยะแหละครับนะ โอเคครับ นี่นะฮะหนามมวยถ้าโดนเราก็คันนะดูเลย นะโอ้เยอะเลยนะตรงนี้นะ โอเคครับน่าเป็นเจ้าหน้าที่เขาทำ โอเคเข้าป่าเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับนะ จริงๆป่าไม่มี พิษภัยอะไรหรอก แต่เราต้องระวังแค่นั้นเอง สิ่งดีๆหายไปหมดเลย เจอเด็กๆอีกแล้วครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
ไกลบ่ครับ
ครับผมอีกไกลอยู่ครับนี่พาเด็กหน่อยมาเบิ้งบ่ครับนี่
ครับผม
ครับผม เจอเจอไหมลูกเจอไหม เจอไหมกระดูก ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับผม พาเด็กมาทัศนศึกษาบ่ครับครับ เจอไหมลูกเจอไหม เจอไหมไดโนเสาร์ สวัสดีครับลูก เป็นไงฮะเจอเจ้าที่คุณพี่เป็นไงบ้างฮะ เจอไหมครับคุณพี่พาเด็กๆมาดูใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานเรานะครับ ครับผมมาปลอดภัยครับผมรับรองว่า ไม่ให้โดดเดี่ยวว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอย คอยเป็นอะไรล่ะคอยเป็นไกด์นำทางตลอดครับนะ สถานที่แห่งนี้ ปลอดภัย เชิญชวนครับ เจออีกครับผม ตามมา อันนี้น่าจะเป็นคุณแม่คุณลูก คุณแม่พาลูกสาวมาเที่ยวบอกครับนี่ <laughs> ครับ ไปฮอดทั้งใดล่ะคุณแม่ ทุกหลุมเลยวะ <laughs> ครับผม เด็กๆครับครับผม โอเคครับครับผมครับ จ้าลูกเจอไหมลูก เจอไหมไดโนเสาร์ <laughs> อันนี้ก็มาอีกกลุ่มหนึ่งครับ เห <laughs> นื่อยไหมครับผม <laughs> ครับอันนี้จะเป็น เป็นอาจารย์นะครับนะพาน้องๆมาเที่ยว ครับ อันนี้ก็เป็นน้องเจ้าหน้าที่ครับผมพาน้องๆมาเที่ยว เดี๋ยวพาน้องมาเที่ยวเหรอครับน้องครับ ครับ ครับผม <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ของเราครับคอยสแตนบาย มารับรองว่าไม่ไม่ไม่ได้ให้มาคนเดียวแน่ๆครับผม ก็จะมีพี่เลี้ยงคอยเดินตามนะ อุทยานของเราครับ ภูเวียงครับผม